The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่สามร้อยหก การเปลี่ยนแปลง หนึ่ง แปลนิยายวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบแปด ดาบปลายโค้งต้องสาปของแองเจเล่ได้แตกเป็นชิ้นๆ เมื่อสกัดแก่นพลังชีวิตของสาวแมงป่อง ซึ่งมันมากเกินไปที่จะรับไหวสำหรับเขา ไม่สามารถเพิ่มพลังจิตด้วยการฆ่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หรือพ่อมดได้อีกต่อไป นอกจากนี้ความก้าวหน้าของหน้ากากปีกทมิฬก็ยังช้า ถ้าเขาต้องการเพิ่มพลังจิตถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยทำสมาธิอย่างเดียว มันก็ใช้เวลานานกว่าศตวรรษกว่าจะถึง เขาไม่อยากเสียเวลามากเกินไปกับการเพิ่มระดับพลังจิตของเขา ดังนั้นแองเจเล่จึงตัดสินใจที่จะหาวิธีอื่นที่สามารถช่วยเขาก้าวไปได้เร็วขึ้น จัดฉากนะครับ เป้ง แองเจเล่วางมีดกับส้อมลงข้างจานแล้วเงยหน้ามองลิฟ มันเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ที่เราย้ายมาอยู่ที่คฤหาสน์นี้ มีข้อความจากท่านวิเวียนหรือไม่ เขาถาม ภายใต้แสงไฟสลัว พ่อมดทั้งสองนั่งตรงกันข้ามกันในห้องอาหาร ลิฟสวมชุดคลุมอาบน้ำสีแดงที่เปิดคอและหน้า เธอกำลังตัดสเต็กอย่างระมัดระวัง มือของเธอหยุดชั่วครู่หลังจากได้ยินคำถามของแองเจเล่ ไม่ต้องห่วง ท่านวิเวียนกำลังทำได้ดี เราเพียงแค่ดูแลตัวเอง เธอตอบอย่างสุภาพและสงบ แต่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านต้องจัดการเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นท่านจึงยุ่งมาก อย่างนั้นหรือ แองเจเล่เอาเท้า แองเจเล่เอามือเท้าคาง มองไปที่วิวยามค่ำคืนภายนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ได้ส่องลงมาบนหลังคาของบ้านไม้ขนาดเล็กที่เขาสร้างขึ้น ข้าไม่ได้ติดต่อเพื่อนเก่ามาสักพักแล้ว ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าข้าส่งข้อความ แองเจเล่พูด ได้สิ ข้าจะไปพร้อมกับเจ้า ถ้าเจ้าต้องการใช้เสาสัญญาณโอเบลิส ลิฟพยักหน้าเล็กน้อย เอ่อ มีอีกเรื่องหนึ่ง ทันใดนั้นเธอก็วางส้อมและปรบมือหลายที มีสาวใช้เดินเข้ามาในห้องอาหารอย่างเงียบๆ มีอะไรให้ช่วยคะ เอาของเหล่านี้ไป ลิฟมองไปที่จาน และนำจดหมายมาให้ท่านกรีน เราได้รับเมื่อหลายวันก่อน แองเจเล่ตกใจ หลายวันก่อนหรือ เจ้ากำลังทำการทดลองในห้องทดลอง ไม่มีเรื่องเร่งด่วน ดังนั้นข้าจึงไม่ได้แจ้งให้เจ้าทราบ ลิฟตอบเสียงเบา ลิฟได้ไปตลาดทาสและซื้อปุถุชนมาทำงานในคฤหาสน์ในช่วงที่ผ่านมา หอชำระล้างที่สามารถปกป้องปุถุชนจากการถูกทำลายโดยรังสีได้ เธอซื้อหญิงสาวประมาณ ยี่สิบ คนเพื่อฝึกในการทำงานต่างๆ สาวใช้กลับมาพร้อมกับจดหมายหลังจากผ่านไปหลายนาที และยื่นพวกมันให้แองเจเล่อย่างสุภาพ แองเจเล่จับจดหมายและเปิดมันทันที มันมาจากคนแปลกหน้า จากพ่อมดที่ชื่อ ดัน ดันเป็นสมาชิกสภาที่ทำงานให้วิเวียน มันบอกไว้ว่าเขาขอให้ใครบางคนส่งทรัพยากรให้แองเจเล่ภายในห้าวัน ที่อยู่และเวลาถูกระบุไว้ท้ายจดหมาย แองเจเล่เก็บจดหมายเข้าไปในซองจดหมาย เจ้าได้รับจดหมายเมื่อไหร่ ประมาณสามวันก่อนค่ะ สาวใช้ตอบ ขอบคุณ ตอนนี้เจ้าออกไปได้แล้ว โดยการดีดนิ้วของเขา จดหมายนั้นติดไฟและถูกเผาเป็นเถ้าถ่านลงลงไปบนโต๊ะ สาวใช้จับแก้วและออกจากห้อง แองเจเล่ลุกขึ้นยืน ตอนนี้ข้าจะกลับไปห้องของข้า จะมีของส่งมาที่นี่ในอีกสองวัน ตรวจสอบดูให้ข้าด้วย ตกลง ลิฟพยักหน้า แองเจเล่หันกลับไปและออกไปข้างนอก เขาขึ้นไปที่ชั้นบนและกลับไปที่ห้องนอนของเขา เขาเดินไปที่หน้าต่างและเอากล่องดำออกมา เสียงของเฮนถูกส่งเข้าไปในหูของเขาทันที ข้าเคยบอกเจ้าแล้วเรื่องโครงการที่สำคัญที่สุดของวิเวียนในหัตถ์ทาสแล้วใช่ไหม วงแหวน แรงโน้มถ่วง และเทคนิคการประสานสายเลือดที่ข้าสอนเธอเมื่อหลายปีก่อน ข้าคิดว่าเธอเชี่ยวชาญพวกมันแล้ว เฮนพูดเสียงเย็นชา เราเพียงต้องการจังหวะให้เหมาะสมและทำลายความพยายามทั้งหมดของเธอ <laughs> ปัญหาเดียวคือการทำให้มันดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ แองเจเล่ทำหน้าบึ้ง และรางวัลของข้าคืออะไร ท่านก็รู้ผลที่ตามมาเมื่อเธอพบความจริง ข้าไม่สามารถรับมือกับความโกรธของแม่มดระดับสี่ได้ ข้ารู้แน่นอนว่า แต่สถานการณ์มันต่างออกไป สายเลือดเป็นสิ่งสำคัญกับวิเวียน เจ้าไม่เข้าใจเหตุผล แม้ว่าเธอจะพบเจ้าทำเรื่องทั้งหมดนี้เธอก็จะไม่ฆ่าเจ้า ข้าจะแนะนำเจ้าในตอนที่ทำ ไม่ต้องกังวล เฮนหัวเราะ เพียงแค่บอกเธอว่าเจ้าต้องการทรัพยากรบางอย่างเพื่อฝึกฝนเทคนิคการลงเวทมนต์ เธอหยุดชั่วครู่และพูดต่อ สำหรับรางวัล ถ้าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผน ข้าจะมอบหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของข้า สิ่งประดิษฐ์เวทจะไม่ช่วยเจ้าในการต่อสู้ แต่ข้าจะช่วยเจ้าเพื่อเพิ่มพลังจิตด้วยวิธีพิเศษ เอาล่ะ แองเจเล่รู้สึกแย่เรื่องแผน ข้าจะรักษาสัญญาของข้า แต่เจ้าต้องทำให้ข้าหรือเราจะตายด้วยกัน ข้าไม่สนใจอีกต่อไป เฮนพูดด้วยเสียงที่จริงจัง อย่ากดดันข้ามากเกินไป เฮน แองเจเล่หรี่ตา นี่จะเป็นงานสุดท้ายที่ข้าทำให้ ถ้าเจ้าขู่ข้าอีกครั้ง ข้าจะฆ่าตัวตาย ข้าไม่ใช่หุ่นของเจ้า ฮ่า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 ไม่ต้องห่วง เชื่อข้า เฮนหัวเราะเยาะ เราเป็นพ่อมด เราจะต้องทุ่มเทความพยายามก่อนที่จะได้รับสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์หายาก สิ่งประดิษฐ์เวทมีความพิเศษ เนื่องจากพวกมันเกี่ยวข้องกับเวทแรงโน้มถ่วง แองเจเล่มองไปที่คลื่นในแม่น้ำอย่างเงียบๆและเริ่มคิด วงเวทแรงโน้มถ่วง ตัดฉากนะครับ ที่ไหนสักแห่งในสำนักงานใหญ่ของหัตถ์ธาตุ ภายในถ้ำมืดและลึก มีเสาหินสูงประมาณ สามสิบ เมตร ห้าต้น ตั้งอยู่ซึ่งดูเหมือนนิ้วมือขนาดใหญ่ มีเก้าอี้หินสีเทาตั้งอยู่บนสุดของเสาหินแต่ละต้น การสลักบนหลังของเก้าอี้แตกต่างกันเล็กน้อย พื้นเรียบเนียนข้างล่างเสามีสีดำ ตึก มีเสียงที่เกิดจากเปิดการเปิดประตูอย่างแรง ลำแสงสีขาวได้ส่องเข้าไปในถ้ำอย่างผ่านช่องว่าง ชายล่ำสันสูงสองคนก้าวเข้าไปในถ้ำ ทั้งสองสวมเกราะสีดำที่มีขอบสีทอง พวกเขาเดินมาที่ตรงกลางของฐานพร้อมกันและลอยอย่างเงียบๆ มีเสียงแปลกๆดังมาจากยอดของเสาหิน ค่อยๆมีคนหลายคนปรากฏตัวบนเก้าอี้หิน มีลูกไฟสีแดงเลือดตกลงมาที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง และเปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สวมชุดคลุมยาวสีแดง ผมบลอนด์และชุดเดรสสีแดงของเธอกำลังบินอยู่ในอากาศ เธอหันกลับไปและนั่งลง มันเป็นวิเวียน เธอมองไปที่รอบๆ และเห็นว่าเก้าอี้อีกตัวแรกกับตัวที่สี่ยังว่าง ขอโทษด้วย ข้ามาสาย เธอพูดขอโทษ เสียงเบา ไม่เป็นไร ชายชุดคลุมดำตอบเสียงเข้ม ลูกชายของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง วิเวียน ข้าได้ตรวจสอบและสิ่งที่เขาบอกข้าทั้งหมดเป็นความจริง นอกจากนี้รูปแบบดวงวิญญาณในร่างกายของเขาก็ตรงกับสายเลือดข้า ข้าแน่ใจว่าเขาเป็นลูกชายข้าจริงๆ วิเวียนยิ้ม ขอแสดงความยินดีด้วย ข้าคิดว่าเจ้าไม่ได้สนใจองค์กรนี้อีกต่อไป และตอนนี้เจ้ามาที่นี่อีกครั้ง ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการช่วยลูกชายของเจ้าให้คืบหน้า แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก ชายชุดคลุมดำยิ้มเช่นกัน เขาเป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของข้า วิเวียนพยักหน้าเล็กน้อย พวกเขาคุยกันสักพัก และมีหมอกสีขาวปรากฏที่เก้าอี้ตัวแรก หมอกเปลี่ยนเป็นชายชราที่มีผมสีขาว ยาวอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสหนึ่ง วิเวียนและผู้อาวุโสคนอื่นทักทายชายชราทันที ชายชราพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร งั้นมาเริ่มประชุมกันเถอะ ผู้ส่งสารลบโซล่า ตอนนี้เริ่มรายงานสถานการณ์ได้ เขามองไปที่หนึ่งในชายชุดเกราะดำที่นั่งอยู่บนฐาน ครับ ชายที่ชื่อโซล่าก้าวไปข้างหน้าและเอาหมวกออก เขาเป็นมนุษย์เสือที่มีรอยสีขาวบนหน้าผาก สถานการณ์กำลังแย่ลง ผู้อาวุโสสี่ได้นำกองทัพไปที่เมืองพันน้ำตก ตั้งแต่เริ่มสงคราม ทั้งสองฝ่ายก็สูญเสียพ่อมดจำนวนมาก นอกจากนี้เจ้าเมืองอันดับสองจากเมืองดาวตกได้ช่วยเจ้าเมืองอันดับหนึ่งโดยการนำกองทัพเข้าไปในเมืองน้ำตก เปลี่ยนชะ <laughs> อ่าวงเล็บนะครับ เปลี่ยนจากหัวหน้าองค์กรนะครับ ถ้าหลังๆมีคำที่ดีกว่าจะเปลี่ยนเป็นอีกรอบนะครับ ขอให้ใช้คำนี้ไปก่อนครับ ผู้แปล มาต่อนะครับ ผู้อาวุโสสี่พยายามต่อสู้กับเจ้าเมืองทั้งสองด้วยตัวเอง แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีผู้ส่งสารลบทั้งหมดสามคนในทีมแต่ละสอง แต่สองคนได้รับบาดเจ็บและคนสุดท้ายก็หายไป กำลังใจในการสู้ของกองทัพกำลังแย่ลงเรื่อยๆ ท่านผู้อาวุโสเราจะตอบโต้ มนุษย์เสือตอบเสียงดัง เราต้องการคนที่สามารถร่ายคาถาสร้างความเสียหายวงกว้างที่แข็งแกร่ง ผู้อาวุโสสามและสี่เจ้าจะเข้าร่วมการต่อสู้หรือไม่ ผู้อาวุโสหนึ่งขบริมฝีปาก ทำไมท่านถึงไม่ให้ข้าไป ผู้อาวุโสสองถาม มันเป็นชายที่มีเคราดำ ข้าจะไป วิเวียนลุกขึ้นยืนและมองไปที่อาวุโสสอง ล็อกกี้ เจ้าต้องดูแลสาขาใช่ไหม เรามีปัญหามากมายในพื้นที่เหล่านั้น เธอพูดถูกล็อกกี้ เจ้าต้องคอยช่วยเหลือสาขา ปล่อยให้พวกเขาเข้าร่วมต่อสู้ ผู้อาวุโสหนึ่งพยักหน้า ตกลง วิเวียนและคนเฝ้าระวังของเธอยอดเยี่ยมในเรื่องนี้ ผู้อาวุโสสี่เห็นด้วย เขาสวมชุดคลุมดำ เธอสามารถจบงานได้อย่างง่ายดาย วิเวียนพยักหน้า เอาล่ะ งั้นข้าจะเข้าเอากองทัพของข้าไปที่นั่น สละพลังวิญญาณพร้อมแล้วใช่ไหม เธอมองไปที่มนุษย์เสือ โซล่าโค้งให้วิเวียนเล็กน้อยในขณะที่เขาตอบ ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมไว้แล้วครับ ดี ข้าจะไปคืนนี้ ข้าจะชนะสงครามเพื่อลูกชายของข้า <laughs> วิเวียนมีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของเธอ ข้าไม่ได้พบเจ้าเมืองนั่นหลายปีแล้ว เธอหันกลับไปและหายไปจากเก้าอี้ เข้าไปในเปลวไฟ และจบกับตอนที่สามร้อยหกนะครับ ก็ภาพผิดพลาดกันในขออภัยนะ คือตอนนี้ผมรู้สึกมึนหัวมากเลย อ่า เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าตอนต่อไปจะไหวหรือเปล่าก็ แต่คลิปนี้น่าจะได้ลงวันพุธนะครับ ผมอ่านวันอังคารนะเนี่ย รู้สึกมึนหัวมากเลย เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปกินยา แล้วก็เดี๋ยวนอนสักหน่อยนึงดีกว่าไหม เดี๋ยวเจอกันนะครับ แต่ผมลงสองคลิปรวดแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง เพราะถ้าวันนี้อัดไม่ได้เดี๋ยวผมอัดวันพุธทีเดียวนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปติดตามช่องมากันด้วยนะ ไปแล้ว บาย